สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำเมนูหมูนึ่งน้ำพริกข่า อร่อยอร่อยทานกันครับ จะทานเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับ เมนูนี้ หากพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย ส่วนหมูนะครับ วันนี้เชฟชาติเลือกใช้เป็นหางหมูเผานะครับ ล้างขัดทำความสะอาดให้ดีนะครับ ด้วยเกลือกับน้ำส้มนะครับ แล้วจะนำมาหมักกันนะครับ สูตรหมักนี้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ก็จะมีชุดสามเกลอ รสชาติก็จะเป็นน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ คลุกเคล้าให้รสชาติเข้าเนื้อเลยนะครับคลุกเคล้าให้ดีนะฮะ ใช้มือเนี่ยแซะลงไปตามร่องที่เราที่เราบั้งนะครับ พอได้แล้วก็ปิดฟิล์มหมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะฮะ ระหว่างนี้เราก็จะไปทำ น้ำพริกข่ากันเลยครับ เราก็จะมาคั่วเครื่องทำน้ำพริกข่าก่อนนะฮะ ก็จะเป็นข่าหั่นเส้นเล็กๆนะฮะ จะได้โขลกง่าย มีหอมแดง มีกระเทียม ลงสามอย่างนี้ลงไปก่อนนะครับ คั่วให้มีความแห้ง ความเหลือง ความหอมระดับหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงพริกทีหลังนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราก็มาลงเป็นพริกขี้หนูแห้ง ความเผ็ดนี้ตามชอบนะครับ วันนี้เชฟชาติทำสูตรแบบ ไม่ผัดนะครับ โขลกแล้วทานเลยนะฮะ ให้สีสันประมาณนี้นะครับ เราก็นำไปโขลกกันครับ เติมเกลือประมาณหนึ่งช้อนชา โขลกให้มีความละเอียดประมาณหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าไม่หั่นข่าให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะโขลกยากมากเลยนะครับ พอได้แล้วก็มาลงเป็นกระเทียมเจียวประมาณหนึ่งถ้วยนี่นะฮะ จะลงหอมเจียวด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็บีบน้ำมะนาวประมาณหนึ่งซีก ถ้าไม่ชอบทานเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะฮะ แล้วก็โขลกซ้ำนิดนึงครับ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมด้วยกะปิ ผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็โขลกรสชาติให้เข้ากันเลยครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับน้ำพริกข่าสูตรโขลกแล้วทานเลยไม่ผัดนะครับ เราก็นำกระทะมาตั้งเติมน้ำนิดหน่อยพอนะครับ นำหางหมูของเรา ลงไปจี่ในกระทะนิดนึงนะครับ ให้เซ็ตตัวก่อนนะครับ ให้หนังเซ็ตตัว อย่างนี้นะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมบ้างนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ มาลงเป็นข่าแว่น ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ปิดฝาอบไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็นำมานึ่งประมาณ หนึ่งชั่วโมง ใครชอบเปื่อยก็เพิ่มเวลาได้ตามชอบนะครับ นี่นะครับ สีสันหน้าตากลิ่นนี่หอมมากๆเดี๋ยวไปสับลงจานให้ชมหน้าตากันนิดนึงครับ อือหือนี่นะครับสับออกมาแล้วสวยมากๆนะครับ ชอบเปรี้ยวสามารถบีบน้ำมะนาวอีกสักหนึ่งซีกได้นะฮะเพิ่มไปที่น้ำพริกนะครับนี่นะครับหมูเด้งๆอย่างนี้เลย จะเป็นกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีครับเมนูนี้ ก็ฝากลองเอาเป็นทางดูครับ อี พี ลาไปก่อนสวัสดีครับ